งในหัวมุมเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ตีไป เอายัง
แล้วเริ่มยังไงอ่ะเดี๋ยวก็นี่คุณไม่คุยกันเลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ในงานอะไรครับพี่
ปทุมคาแชร์คาแชร์คาแชร์เอ้ยปทุมคาโซปทุมคาโซที่สนาม ปทุมสปีดเวย์นะวันนี้เรามาอยู่ที่ปทุมสปีดเวย์วันนี้เรามางานโชว์รถที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะตอนนี้
ปิดเวย์ครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเด็กโทรมา ปทุมสไตล์ครั้งที่7
ใช่ก็คือเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเลยนะก็คือ1ปีมีแค่ครั้งเดียว
ใช่ ครั้งเดียวครับรวมรถกระบะซิ่งรถแต่ง
นะ
รถโชว์ครับส่วนมาก
มีหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในบูธเราวันนี้เรามีสินค้าอะไรมาแนะนำบ้างนะ
วันเนี้ยมีเสื้อคอลเลกชันใหม่มาด้วยเปิดตัวในงานนี้งานแรก ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีสินค้าเขาเรียกว่า new product ของ Speedwear ลายใหม่ของ Speedwear มาชมกันตัวนี้มีทั้งหมด2ลายนะตัวนี้ลายนี้เลยนี่ตัวนี้เป็นเสื้อ oversize นะเป็นลายสกรีนแบบ เขาเรียกแนว street หน่อยดีกว่านะครับเป็น Speedwear นะครับ character เราเหมือนเดิมครับเป็น Godzilla Speedwear นะทุกคนจำได้แน่นอนก็คือ Speedwear ต้องก็อดซิลล่านะจ๊ะนะอันนี้คือ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งคอลเลคชันฝั่งนี้เลยนี่เลย นี่ตัวนี้เป็น new product เหมือนกันตัวนี้เป็นงานสกรีนเหมือนกันนะตัวนี้ story มันมายังไงตัวนี้ขออธิบายนิดนึงนะตัวนี้ story ของเราตอนนี้กำลังทำออฟฟิศใหม่ก็เลยดีไซน์เป็นการออกแบบ character ต่างๆในการทำงานของ Speedwear ว่ามีอะไรบ้างอ่ะมีออกแบบมีถ่ายรูปมี wrap รถแล้วก็มีกินกาแฟชิลๆ เกี่ยวกับบรรยากาศของการทำงานไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ relax ตลอด ไม่ได้แบบว่าทำงานจนเขาเรียกว่าทำงานจนเกินเวลานะครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ทันอ่ะอ้าวเมื่อวานคุยไปแล้วไม่ใช่เหรอเออมันต้องทันทำอะไรกันอยู่เนี่ยแล้วงานบอกไม่ทันงานมีอยู่แค่เนี้ยแล้วลูกค้าก็ตามเนี่ย
เราจะเล่นไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ต้องอย่างนี้เลยดีกว่านะ
ปทุมสไตล์ใช่ไหมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเรานะคะ พวกเราอยู่ในงานปทุมสไตล์ครั้งที่ 7 นั่นเองค่ะ
ปทุมสไตล์ค่ะโชว์ 7 ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กับบูธ
สปีดแวร์ อยู่กับ
เหมยลินค่ะ
หยางค่ะ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเราด้วยนะ เฮ้ยทำไมไม่เข้า
ใช่
ร้านเรางงวะ
เรา
เข้าเราก่อนเข้าเราก่อน ขออนุญาตขายของก่อนนะคะ ฝากทีมงานติดวาร์ปด้วยค่ะ
นิดนึงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ถูกต้องค่ะในตัดต่ออีก เอาวันนี้ที่บูธของเรามีอะไรบ้างคะเหมย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะบูธของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมสนุกกันอ่ะแล้วก็มีโปรโมชั่น แล้วก็สินค้าลดราคาอีกมากมาย ได้ข่าวว่าลดราคาสูงสุดกัน 50% กันเลยทีเดียว
50%
และยังไม่หมดจากเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีคอลเลกชันเปิดตัวใหม่ในงานนี้เท่านั้น ที่นี้ที่แรกเลยซึ่ง
สวยแจ่ม
สวยมาก 2 คอลเลกชันนี้นะคะ เราก็จะลดราคาไปเลยนะคะ สูงสุดถึง 20% กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่มาร่วมกิจกรรมภายในงานนี้นะคะ
20%
เราก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านเล่นนะคะ นั่นก็คือนี่เลย
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เพจของเรานั่นเองนะคะ
กดไลค์กดแชร์
ท่านนะคะก็จะได้รับนี่เลย
พวงกุญแจ
ไม่ใช่ค่ะสาวโอ้โหตอนนี้แป๊บนึงนะ ตอนที่เขาบีบแบบไม่ฟังเลย
มันเป็นมุกค่ะมันเป็นมุกค่ะทุกคน
ใครนะคะที่กดไลค์กดแชร์เพจแล้วนะคะ จะได้รับนี่เลยลูกปิงปองไปกลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่ได้
ร่วมสนุก
ร่วมสนุกเกมกิจกรรมของเราทางด้านนี้นะคะ
ฝั่งนี้เลย
เป็นอยู่ในส่วนด้านหลังง่ายนะคะ กิจกรรมของเราก็คือให้ทุกท่านนะคะ เอาลูกปิงปองเนี้ยโยนเข้าไปลงตะกร้าของเรา
ตักอันไหน
อ่ะอันไหนก็ได้
ใช่ ต้องลง Speedwear
อ่ะถ้าสมมติว่าหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วปุ๊บ อ้าวไม่ลงสมมติว่าลงตรงนี้นะคะ ที่เป็น Speedwear ของเรานะคะ ก็จะได้รับเสื้อจากทาง Speedwear ไปเลยนะคะ
นี่หนึ่งตัว
สวยๆ 1ตัว แต่ว่าถ้าใครนะคะ ที่โยนลงนะคะ1ใน3อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจแบบที่สาวหยางถือในตอนแร่กนั่นเองค่ะ
ใช ที่เรา ต้องค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ
ใช่
วันนี้นอกจาก
ค่ะ
Speedwear นะคะ จัดโปรโมชั่นลดสูงสุด 50% แล้วนะคะ ทาง Speedwear ของเราก็ยังรับผลิตนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ accessory ค่ะ เสื้อทีมเทๆ
เสื้อทีม่เท่ๆ
ร่มหมวกรับผลิตนะคะ
นี่ของทาง Speedwear ของเรานะคะซึ่งมีโปรโมชั่นเหลือเท่าไหร่นะคะสาวหยาง
ใช่แล้ว วันนี้ค่ะจาก 690 บาทเหลือ
เหลือ 400 บาทนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เราต้องเบรกเขาก่อนเพราะเขาไม่ฟังบีบค่ะหัวหน้า
จะลดอย่างเดียวไง อยากลดให้อยากลดให้
จะลด อันนี้คือลดอย่างเดียวลดไม่ฟังหัวหน้าเลยงง
ใช่ ลดหมดไม่สนลูกใคร
ท่านลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ ให้ลูกค้าเดินมาหาที่หยาง อย่าเดินเข้ามาหาที่ทีมงานนะ
ใช่ค่ะ ให้ดิฉันค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ย
จะลดให้เอง
ลดฉ่ำลดฉ่ำไปส่วนหัวหน้าเลย และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีสติกเกอร์สวยๆนะคะ จากทางแบรนด์ของเราอีกด้วยนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็ลดนะคะ ลดสูงสุด 50% เลยนะคะทุกคน เหลือเท่าไหร่คะเหมย
ใช่ อันนี้เหรอ อันนี้เหลือเท่าไหร่นะคะหัวหน้า
60 ใช่
60 บาท โอ้โห
ติดรถก็เท่
มีทั้งหมด10ใบนั่นเอง
ใครที่ไม่ทันในงาน
ค่ะ
ซื้อได้ใน
เพจ
TikTok Shop
สำหรับใครนะคะที่วันนี้ไม่ทันนะคะว่ามาซื้อไม่เป็นไรค่ะทุกท่าน สามารถซื้อได้ที่ TikTok Shop นะคะ
TikTok Shop
หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ได้นั่นเองค่ะ ก็สแกน QR code ตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็ทีมงานของเราช่วยแปะวาร์ปขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้และตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็คือทุกตรงไปเลย
ถูกต้องเลยสองอย่างเดี๋ยวเราพา survey เสื้อสวยๆลายตัวอย่างของวันนี้กันดีกว่าว่ามี
เยอะมาก
ลายอะไรบ้างนั่นเอง
เยอะมาก
เยอะมาก แล้วก็ลายเขาก็คือเท่ๆ chic ๆ cool
ใช่ แล้วก็มีหลากหลายเนื้อผ้าด้วยนะคะนอกเหนือจาก cotton แล้วก็ยังมีแบบว่าผ้าร่มใส่สบายสำหรับออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะคะ
ๆมีหลากหลายเนื้อผ้า
หรือว่าใส่ชิลๆใช่
มีเป็นแนวแบบเสื้อฮูดก็ม
hoodie ก็มีเท่ๆเนาะ cool
ี ใช่แล้ว แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ เก้าอี้ ทางเราก็รับเป็นรับผลิตเช่น่เดียวกันเผื่อใครแบบอยากได้แบบเก้าอี้ลายเท่ๆชื่อของเรา
ๆรับผลิตใช เท่ๆชื่อเราเองถูก <laughs> รู้เลยว่าเป็นของเรา
เวลาไปตั้งตรงไหนอย่างเงี้ยกลัวแบบ ใช่กลัวใครหยิบไปอย่างเงี้ยไม่ได้หยุดหยุด
ของเรา
ของเราอ่านชื่อด้วยค่ะอ่านชื่อด้วยค่ะ
สรุปหาย
สรุปหายเหมือนเดิม <laughs> ไม่เป็นไรเราก็รับผลิตและจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงนะคะวันนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่มาเดินในงานปทุมสไตล์คาร์โชว์ครั้งที่ 7 นะคะ พวกเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ แวะมาที่บูธสปีดเวย์นะคะ นอกจากโปรโมชั่นดีๆแล้วยังมีสินค้าดีๆ ให้ทุกคนเลือกซื้อ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาถ่ายรูปกับพวกเราและติดแฮชแท็กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันที่บูธนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เซมกุเซ
อ๋อเซเซคุเตะนะเซคุเตะนะ
โอ้โหนี่พิธีกรชื่อดังของงานเราวันนี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีชั่วโมง
งานใหญ่แบบนี้ก็ต้องคนนี้เลย
ต้องไม่พลาดไม่พลาด
พี่พันธ์ขาเจี๊ยบ
อ๋อ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วตอนนี้ขาเริ่มใหญ่แล้วเริ่มอ้วน
นี่ขาเริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มอ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้ว
เพราะว่าไม่เดินเยอะไงเลยขาไม่เจี๊ยบแล้วเนี่ยเขาใช้งานตั้งแต่ พิธีกรยันฝนตกหูกวาดแท็กมึงเนี่ย
ก็น้ำมันรั่วก็ต้องไปเช็ดแท็กด้วยมีปัญหาแล้วก็ต้องมานั่งเคลียร์กัน
คนนี้เขาเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วสุดแท็กอยู่แล้วคนนี้
ใช่ครับ
ต้องคนนี้เลยนะครับรักเหมือนเดิมคนนี้ถึงจะมีเมียกี่คนเราก็รักเหมือนเดิม
เหมือนเดิมรับเดิม ไม่ จะพูดอย่างนี้ไม่ได้เราจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเล่นกัน นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในบูธของ Speedwear นะครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับใครเข้ามาก็มาเดินเยี่ยมชมเอานะครับเสื้อ
นี่
คอลเลกชันใหม่ๆเยอะอันนี้น่าจะเป็นล่าสุดใช่ไหม
นี่อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเราเลยเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่ถึง5
ล่าสุดใช่ไหม
นาทีนี่เองพี่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจัดไว้ผมหนึ่งตัว XL
เดี๋ยวเมื่อกี้แอบเห็น
ว่า
อันนี้หมวกเพิ่งปล้นไปหรือซื้อไปนานแล้วเนี่ย
ซื้อมานานแล้วผมซื้อมานานแล้ว
นี่เป็นไงเป็นไง
ยังไงนี่ผมซื้อมานานแล้วนี่
เอ้ยเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เอ้ย
ของแท้โคตรสวย
อันนี้ไม่ได้ปล้นนะอันนี้ซื้อไปใช้งานจริงๆนะ
เนี่ย มีหลายสีมีหลายสีให้เลือกสีแดงก็มี
นี่มีสีแดงสีดำตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่เหมือนกันนะตัวนี้นะเป็นลายโฮโลแกรม
นี่ ใหม่ล่าสุด
Speedwear โอ้ขายของใหญ่ขายของใหญ่เลยตอนนี้
ใคร สนใจก็นะมาเยี่ยมชมกัน
นี่มีทุกอย่างให้เลือกเลยร้อนๆแบบนี้นะมาเลือกที่บูธ
นี่เสื้อเพียบเลย
Speedwear เลยร่มก็มีนะร่มก็มีนะ
มีร่มด้วยล่าสุดทำร่มอีกแล้ว
อันนี้ ไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของ
ไม่ได้ของเราพามาดูเฉยๆไงมีร่มเนี่ยมีรูร่ม
นี่มี นี่เขาเรียกว่ารุ่นยอดฮิตรุ่นนี้เลยพี่นี่
นี่ เย็ดเค อันนี้เขาเรียก unlimited ไหมเนี่ย
ไอ้สุดยอดอยู่แล้วนี่
ฮะ อันนี้เขาเรียก unlimited หรือเปล่าดูทรงดูทรงนี่ดู
เป็นไง อะ
เย็ดเคโคตรสวย
อย่างเงี้ย
เหมาะสำหรับเอาร่มติดไว้ไปสงกรานต์ช่วงนี้ร้อนๆ
บอกเลยว่า ได้หมดทุกอย่างกันแดดกันลมกันฝน
นะไปกลางดูเด็ เนี่ยนะเราเดินไปสมมติเรามีร่มหนึ่งคันนะเราไปเจอสาวให้น้องร้อนมากไปกับพี่
ไอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
พี่กางร่มให้เห็นไหม เราไปด้วยกันเราไปด้วยกันนะสวยครับใครสนใจก็มาเยี่ยมชมที่บูธ Speedwear ได้เลยนะครับ
ได้เลย
มางานแบบนี้ทุกปีนะครับงานใหญ่ๆอย่างนี้ทุกปีในงาน
ได้เลยของเรา
โชว์รถที่ใหญ่ที่สุด
ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ใช่ใช่
ในประเทศไทยนะตอนนี้นะตัดออกจากมอเตอร์โชว์ไปนะ
ใช่ใช่น้องๆเลยแหละน้องๆเลยเพราะว่ารถเยอะมาก
งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดแล้ว ถือว่างานใหญ่ที่สุดแล้วรถจำนวนรถเยอะมากนะครับรถเยอะมาก รถเนี่ยถ้าจะเทียบไปได้ว่ารถทั่วประเทศไทยนะจะต้องมาที่นี่
น่าจะนะพี่น่าจะ
ครั้งหนึ่งอย่างน้อยต้องมา
ใช่เพราะว่ามีครั้งเดียวทุกคนโหตั้งหน้าตั้งตาทำรถตั้งแต่ปีที่แล้วยังมีเลย
ใช่ ถูกใช่ใช่บางคนมาจากต่างจังหวัดเนี่ย
ยิ่งกว่ารถแข่งอีกนะ
ใช่มาจากต่างจังหวัด
ไปเดี๋ยวเราพาเดินชมรถสวยๆดีกว่าครับ เพียบเพียบงานนี้ นี่รถแชมป์ดูรถแชมป์นี่รถแชมป์รถแชมป์ พี่ครับนี่ได้แชมป์อะไรบ้างพี่คันนี้
บางแสน 2 วันติดแล้วก็ได้ที่ จำไม่ผิดได้ที่ 5 สนามบุรีรัมย์ ครับ
ครับ
รายการ TSS
อ๋อ ขอบคุณครับนู่น200 200 200มีทั้งรถ นี่ตัวใหม่แชมป์ตัวใหม่แชมป์ตัวใหม่ หล่อหล่อหล่อจริงหล่อจริง นี่275ครับ นี่มิติใหม่ของการแต่งรถ ท่านสทกล้องเลยครับนี่ท่านสทนี่
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
ผมแวะมาเปิดงานครับผม
<laughs> เอารถแรกมาครับเอารถแรกมาพี่
เจอ นี่ครับรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
นั่นมันรถหรืออะไรรถพี่โดนน้ำได้ไหม
ไม่ได้ครับรถกลัวน้ำครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นแบบนี้แล้ว
อ๋อมิติใหม่นี่มิติใหม่การรถดู เคลือบแก้วก็ไม่ต้องเคลือบ
ได้
อาร์ตก็ไม่ต้องมีกระจกก็ไม่ต้องใส่เบาะก็ไม่ต้องมีดู นี่ดู ถึงนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูกับพี่แบงค์ดีกว่า นี่คันนี้สุดประเทศเลยคันนี้ไปมา
รถก็ไม่มีอะไรมากเป็นรถคล้ายๆเหมือนเรือครับผม อันนี้เป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มครับเป็น body 90 ตรงยุคตรงรุ่นเลย แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ billet หมดเลยทุกอย่างที่เป็น billet ได้ก็ billet หมดเลย ครับเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับดีเซล นะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยเป็นตัวนอกหมดเลยครับ part นอกหมดเลย เป็นของอเมริกา อย่างล้อก็เป็น TE 37เบรก Endless monoblock ยางตอง8นะครับโตโยไทนะครับ ก็เจ้าของงานเขาเลยนะครับเบาะข้างในก็เป็น Recaro นะฮะ CS นะฮะ CS ใช่ ภายในก็จะเป็นตัวนอกหมดเลยนะครับ เป็นของตัวนอกหมดเลย ใช่ มีก็มีหลังคาซันรูฟเนี่ยครับ ตัวนอก หาดูน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น รถก่อสร้างครับ รุ่นนี้ก็เป็นรถก่อสร้างหมดแล้วครับ แล้วก็เป็นติด Top View ของ IG เลเลิร์ด้วยครับ เดี๋ยวพี่ติดไม่ทัน โอเคครับผมครับผม
รถอะไร
นี่คันต่อไปคันต่อไปเข็นอยู่เข็นอยู่นี่คันนี้
เปิดงาน
นี่ไง
เปิดงานแล้วบอสมาบอกให้ขยับรถให้หน่อย
และ เราจะไม่พูดก็ไม่ได้
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
นั่นน่ะดิ ควรจะป่วน
ก่อน
นี่ครับ
เลย
อื่นต้อง
เก่งเบนแดงครับเก่งเบนแดงฝาก
ครับผม
ครับผม
หน่อยครับแนะนำรถหน่อย
ได้เลยพี่ วันนี้ผมเอาเลโก้มากับเบนซ์แดงครับ
ใช่ครับ
เราเป็นเพื่อนพี่น้องที่อยู่ที่สนามที่นี่
EK9 เลโก้พี่ตอนนี้ถามดิถามดิ
ใช่ครับ
นะฮะ
ถามดิอยากรู้อะไรอ่ะ
รบกวนแชร์ฝาก
นี่
นะครับ
ไลค์
รถคันนี้ไปกี่เมตรครับ
แชร์ไปว่าตอนนี้งานเริ่ม
8 เมตรครับพี่
บ่ายเริ่มไล่รถมาตั้งแต่บ่ายโมงนะครับตอนนี้
นี่ เดี๋ยวรอดูตอนคืน
คืนนี้จัดให้
ในลานโรโชว์เนี่ยรถ
เดี๋ยวจัดให้
ให้เก่งจัดให้ดู
เดี๋ยวจัดคู่เลยเบนซ์แดงด้วย
น่าจะประมาณ
โอเค
80% ละ
80% นะเพราะว่า
80% ของ
คันนี้ทำอะไรบ้าง
ลอง
พื้นที่แล้วครับ
ครับนี่
ส่วนมากเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะเดินทางมาจาก
ก็วางเครื่องเป็นเคโบครับ
ต่างพื้นที่
อะไรพวกนี้ครับพี่ตาม
ใช่ครับ
แล้วก็จะมากันเป็นกลุ่ม
อันนี้ก็เป็น stand สด
ถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะว่าเวลามาถึงเนี่ยจะจัดรถง่าย
ไม่มีถุง ใช่
นะก็นัดกันมาเป็นกลุ่ม
แล้วก็เป็นชุดแต่ง KBD รอบคันครับ
สวัสดีครับ ขอแก่อย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วก็คุมโทนเป็นคอนเซปต์รถของเล่น
วันนี้เนี่ยอยู่ในช่วงครับวันนี้มาในรูปแบบของ festival ครับ
ภายในก็เป็นเบาะคาร์บอนนี่
ครับผม
festival เนี่ยก็คือ หลากหลายกิจกรรม
ป๋องๆเลย
ได้ครับ
วันนี้เรารวม7กิจกรรมหลัก
ครับผม
นะกิจกรรมแรกเนี่ยมันขาดไปไม่ได้อยู่แล้วครับนั่นก็คือการ
ของเรา คันนี้คอนเซปต์เน้นของไทยนะครับ
รวมคาขับ
เบาะคาร์บอนเคปเมนพวงมาลัยอีริโวไทยแทบจะไทยหมด
รถมาขับที่ เยอะที่สุดในประเทศไทยที่นี่ นะครับ
คอยเคย ANP ครับคันนี้ไทยล้วน
กิจกรรมที่ 2 ครับเรามี Midnight Race
ถูกต้องครับ
นั่นก็คือนักเลงสองเกียร์
ๆฝากด้วยครับผม
ถูกต้อง
ดัน
ช่างภาพเป็นไง
สวัสดีครับ
วันนี้
ร้อนมากเลยครับ
ทั้งหมดมันมีอยู่
อากาศประเทศไทยอากาศประเทศไทย
รุ่นอีก3รุ่นนะครับ
PSM ครับวันนี้ PSM
Open นะฮะ
สวัสดีคร
ฝากเพจไว้ด้วยคัรับ
บสวัสดีครับ
All New D-Max
ช่างภาพชื่อดังฐานะยากจนครับทำรถ
2020ถึง 23
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเราแยกให้
ไปหมดแล้ว
All New D-Max
เงินทั้งหมดอยู่ที่รถหมดแล้ว
2013 ถึง19
ก็คือเป็น
จริงอันนี้จริง
ร้อนนี่ไม่ใช่อากาศนะ
รุ่นปีใหม่และปีเก่า
เงิน
ฝากด้วยครับเพจ
เสียตาหวานตาสองชั้น
PSM ครับ
ฝากเลยเลิศนะครับ
ครับผมครับ
ชงกันไปชงกันมา แลมโบผมเคยเห็นแลมโบเปล่า
อะไร
จ้างมาส่วนตัวเลยเหรอ
จ้างมาส่วนตัวเลยหักค่าตัวพ่อ
พีรูดอ่ะพีรูดที่เป็นแลมโบอ่ะ
ไปให้น้อง
อะไรนะ ไม่เป็นไรทำงานฟรีกันนะ
ว้าวเลย
เดี๋ยวเชิญน้องพิตตี้ของ ปทุมธานีสปีดเวย์หน่อย นอนที่นี่
คนไทยทำได้ครับ
เป็นของที่นี่เลยอยู่ที่นี่เลยพูดเล่น
นอนที่สนามเลยเหรอ
จากพีรูดเป็นแลมโบ
สไตล์คาโช มาเชิญเลยครับน้องนุชน้องเฟย์
ดูพวงมาลัยดูพวงมาลัยดูพวงมาลัย
ว้าวนะ
นี่เขากินเสาไฟไปนะ
ค่ะ
กดติดตาม กดติดตามแล้วนะคะสองอย่างแจกได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
มาให้แบบว่าเดาได้ว่าคือน้องคือตัวอะไร
ขอทำท่านะทำท่าอันนี้คืออะไรคะที่ไม่สบาย
อันนี้คือ
น้องควายคุณแม่อะไรนะ ก็อดซิลล่าเป็นคำตอบที่
หัวต้มนะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค
โอ้โห
โอ้ ดีค่ะดี
หาดูเลยก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะ เย้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับงานปทุมสไตล์คาร์โชว์ครั้งที่ 7 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะส่วนใครนะคะที่อยากชมโปรโมชั่นนะคะหรือบรรยากาศภายในงานนะคะก็สามารถตามไปได้เลยนะคะทุกช่องทางเลยค่ะ
ตรงนี้
บ๊ายบาย